สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาชมบ้านนะคะ ทั้งหมด 5 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนเลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีดียังไงบ้างนะคะ จะบอกว่าน่าอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ รัชดาซอย 36 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละ ส่วนเลยนะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่หน้าบ้านนะคะ พื้นที่หน้าบ้านตรงนี้เนี่ยจอดรถได้โอ้โห2คันเลยนะคะ มอเตอร์ไซค์ได้เป็น 4-5 คันได้เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยก็จะ กว้าง 53 ประมาณ 53 ตารางเมตรนะคะ ก็จะมีส่วนของข้างบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างบ้านกัน นี่คือเขาขายทางเดินนะคะ
นี่นะคะ อันนี้คือส่วนของหลังบ้านก็จะมีบันไดวนเนี่ยขึ้นไปชั้นลอยได้ด้วยนะคะบ้านหลังนี้ เก๋ๆมีเบรกก้าทีเดียวนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวจะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ภายในตัวบ้านนะคะ มาดูทีละชั้นว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ตามเลยค่ะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ เห็นเฟอร์นิเจอร์อะไรก็คือให้ตามนั้นเลยนะคะ ก็ส่วนแรกนะคะก็จะมีแอร์มีพัดลมมีทีวีนะคะ มีโต๊ะกลางนะคะสำหรับรับประทานอาหารได้นั่งดูทีวีได้นะคะ แล้วก็ มีทางส่วนนี้ก็จะมีไมโครเวฟนะคะหม้อหุงข้าว กระทะไฟฟ้า นะคะ แล้วก็มีตู้นะคะตู้ชั้นวางของนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีเก้าอี้นะคะเก้าอี้คล้ายโซฟานะคะ2ตัว อันนี้ก็คือจะให้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ โอ้แบบว่าเยี่ยมมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งนะคะของชั้นหนึ่งอันนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ โหตู้เย็น ใหญ่มากนะคะ ตู้เย็นใหญ่มากๆเลยนะคะ ตู้นี้เนี่ยก็ หลายคิวอยู่ทีเดียวนะคะ โอเค ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้น2นะคะชั้น2อันนี้เนี่ยชั้น1เนี่ยก็จะออกทางมีประตูออกทางหลังบ้านได้นะคะก็คือจะเป็นส่วนของเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันค่ะ ส่วนตัวบันไดเนี่ยก็จะเป็นปูนเปลือยนะคะแล้วก็จะมีอะไรนะเรียก
พลอยสีพลอยสี
ตัวที่ พลอยสีนะคะได้มาถึงชั้น2นะคะชั้น2ชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นอเนกประสงค์นะคะที่จะ สำหรับทำงานนะคะมีสามารถวาง โต๊ะทำงานได้ถึง2ตัวเลยก็ให้หมดนี่เลยนะคะทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้แล้วก็ ตู้ชั้นวางด้านหลังนี้นะคะโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5นะคะ1 2 3 4 5ชั้นนะคะ เราไปดูชั้นที่3กันค่ะ ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่3นะคะชั้นที่3นี้เนี่ยก็จะมีส่วนของห้องน้ำนะคะก่อนแล้วก็จะมีห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนใหญ่ ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะสามารถวางเตียงได้2เตียงนะคะ <laughs> โอเคนะคะแล้วก็ ชั้นวางเสื้อผ้านะคะก็จะตามนี้เลยคือ สิ่งที่เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรเหล่านี้นะคะก็คือเจ้าของเนี่ยจะให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีแอร์1ตัวด้วยพัดลม1ตัวด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่4นะคะ มาดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำนะคะห้องน้ำ สวยทีเดียวนะคะมีตกแต่งด้วย ตกแต่งสไตล์ไหมคะ อันนี้นะคะก็เป็นประตูที่เป็นบันไดวนจากด้านล่างนะคะขึ้นมานะคะถึงชั้น3เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบันไดวนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น4กันค่ะ